กล่องอะไรไม่รู้ค่ะ อุ้ยของเล่น อ๋อ แคชเชียร์โพนี่ใช่ไหมลูก อ่า ปัดปัดให้สะอาดเลยค่ะ โอ้ยหน้าร้อนฝุ่นเยอะ เออ ปัดปัดปัด อ่า ข้างล่างด้วย โอ้โห ช่วยแม่ทำงานได้แล้วใช่ไหม โอ้โอ้โอ้เออ ทางนี้อีก โอ้ โอ้ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าหน้าหรือเปล่าเนี่ย ไปไปไปยืนด้านหน้าไป ปัดฝุ่น โอ้โห เอาปัดมาให้ทั่ว ปัดมาให้ทั่ว โอ้ย <laughs> เขาอ่อนเขาอ่อนแล้ว กวาดให้สะอาดน้องฟิล์ม นี่มีมดหรือเปล่า โอ้โห ช่วยทำงานได้แล้วนะเนี่ย ตื่นมาก็ช่วยกวาดบ้านบ้าง กวาดไปข้างหน้าเลยลูก หน้าบ้าน อืม กวาดไป โอ้โห เยี่ยมไปเลย นะคะ น้องฟิล์ม ช่วยแม่ตากผ้านะ น้องฟิล์มเป็นเด็กมีน้ำใจนะเนี่ย น้องฟิล์ม ไหน ตากผ้าได้ไหม โอ้ โอ้โห เด็กดีช่วยกวาดบ้านแต่เช้าเลยเหรอ โอ้ กวาดออกมาข้างนอกเลยค่ะ โอ้ น่ารักจัง โอ้โห ตุ๊ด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  โอ้โห สุดยอดไปเลย เยี่ยม เก่งมากๆเลยค่ะ
หลายวันมานี้น้องปริมเป็นเด็กดีมีน้ำใจ ช่วยทำงานหลายอย่างเลยนะคะ
อะไรอะน้องปิม ฮะ กล่องอะไรอะลูก กล่องอะไรมาตั้งตรงนี้อะ กล่องอะไรไม่รู้ค่ะ อุ้ย ของเล่น โอ้โห เป็นเพราะน้องปิมขยันช่วยแม่ทำงานแน่เลย ก็เลยได้ของเล่นชิ้นใหม่ โอ้โห ได้ไหม เดี๋ยวแม่ช่วยลูก อ๋อ แคชเชียร์โพนี่ใช่ไหมลูก แกะได้ไหม โอ้โห แกะฝั่งนี้อะลูก อีกฝั่งนึง ว้าย โอ้โห หล่นหมด <laughs> ตลก
ได้ด้วยอ่ะ
กดเลขได้ด้วยเหรอ คิดตังค์ได้ไหม คิดตังค์ได้ด้วยเหรอ ไหน ไหน กดเปิดเดี๋ยว อ๋อ กดเปิด ไหนหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่ กดดูสิ โอ้โห โอ้ย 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 เยอะมาก ตัวเลขเยอะมาก โอ้โห คิดตังค์ได้จริงๆด้วยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยเอาไปเล่นขายของดูนะ เวลาตอนเย็นๆ โอ้โห หิวจังเลยค่ะ วันนี้แม่จะมาซื้อของสักหน่อย โอ้โห ร้านค้าเปิดใหม่นี่นา โอ้โห มีของเยอะแยะเลย ซื้ออะไรไปกินดีนะ โอ้โห ตุ๊กตาปลาหมึก เปลี่ยนหน้าที่น้องปริมอยากได้ แม่จะซื้อไปฝากน้องปริมนะคะทุกคน
ค่ะ
นี่นะคะ ตั้งตรงนี้นะคะแม่ค้า อุ้ยยำยำช้างน้อย โอ้ยเอาสองห่อเลยค่ะแม่ค้า นี่นะคะ เอาอะไรอีกดีนะ แม่ค้าเอาขนมด้วยค่ะ
ขนมหมอ
เออเอาขนมอะไรดี
แบบไหนคะ
อุ้ย มะขามจี๊ดจ๊าดนี่ค่ะ น้องปริมชอบกับอันนี้นะคะ
ไม่ค่ะพอยังคะ
อืม พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ แม่ค้าคิดเงินเลยนะคะ อุ้ยนมเปรี้ยวก็มีด้วย ว้าว โอ้โห เอาด้วย เอาด้วยค่ะ เอาด้วย นมค่ะ นมค่ะ คิดตังเลยค่ะแม่ค้าค่ะ เอาตืดแล้วเหรอคะ
ห้าร้อย
โอ้โห แม่ค้า เสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ
เท่าไหร่คะทั้งหมด
หนึ่งบาท
ทั้งหมดหนึ่งบาทเหรอคะ โอเคค่ะ โห เดี๋ยวเอาเงินให้แม่ค้านะคะ นี่ค่ะแม่ค้า โอ้โห โอ้โห แม่ค้าขยันตั้งแต่เด็กเลยนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะเงินทอนของแม่ค้านะคะ โอ้โห ทอนมาพันหนึ่ง <laughs> อ๋อ นี่นะคะทุกคนเด็กขยันนะคะ
ห้าร้อย
ต้องมาอุดหนุนนะคะ
ห้าร้อย เจ็ดสามศูนย์บาท
โอ้โห แม่ค้าขายดีมากเลยนะคะ แม่ค้าขายจะหมดแล้วเหรอ
ห้าสามสามสาม
โอ้โห นี่นะคะ ขายจะหมดร้านแล้ว โอ้โห ขายดีมากๆเลยค่ะ
ห้าสามบาทสี่บาท
โอ้โห
ห้าสี่บาทสองบาท
โอ้โห แม่ค้าตัวเล็ก โอ้โห ขายดิบขายดีนะคะ
ห้าศูนย์ศูนย์หกเจ็ด
โอ้โห ห้าศูนย์ศูนย์หกเจ็ด นี่คงไม่ได้เริ่มใบ้หวยใช่ไหมแม่คะ
ห้าสี่ ห้าสี่ห้า
<laughs> นี่เล่นยังไงเนี่ย
หกสี่บาท
โอ้โห โอ้โห ซื้อไปฝากลูกดีไหมเนี่ย นี่มีคนซื้อหมดแล้วเหรอคะแม่ค้า
สี่สี่บาท
โอ้โห รถน่าเล่นมาก
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อาสูสี่บาท